สิบสอง สิบสี่ เห็น เห็นเฮาอยู่บ่ ว่าบ่เห็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนอ่ะละ อ่าขอบใจเด้ออ่านับเบิ่ง นับ โอ้มันนี่คือแต่เว้นคือท้องฟ้าใสแท้วันนี้เดียวไปทางใดก็ เป็นกลางปางอยู่สีข้ามคากะลีมันนี่เนาะ อากาศสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมาพอกันคือเก่าคือเดิมกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามาพอกันมื้อนี้กันนี่แหละอยู่ทางเฮือนป้านางเนาะมาฮอด สวยแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเพื่อว่ามาแต่น ผูกแขนทาง สาวเมบาต้าเนาะเพิ่นออกไฟพี่น้องเอ้ย ลงมาพุ่นกันแลนไปพุ่นเลยสวรรค์เลยเป็นลักแปด ไปสร้างเอาฟ้ากระจาดเนาะมาขังเฮือนปานางนี่แหละ เข้าไปสร้างเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า เพื่ออีกสักพักเพิ่นน่ะสิมาส่งเพราะว่า คนงานของเพิ่นหรือว่ากรรมกรของเพิ่นนี่ยัง ไปส่งของอยู่ว่าซั่นเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึงหรือว่ากลัวๆพุ่นแหละสองชั่วโมงเพิ่นว่าจังสิได้ไปเด้อว่าซั่น อ่าก็เฮาก็ให้เพิ่นมาส่งให้ แพงอยู่พี่น้องไอ้ฟ้ากระจาดกระทั่งเพิ่นส่งมาส่งฮอดที่เลย อ่าทางเฮาบ่มีรถเนาะแผ่นหนึ่งแปดสิบพันกีบสั่งมายี่สิบสองแผ่น ยี่สิบสองแผ่นแผ่นหนึ่งแปดสิบพัน เพื่อเพื่อเพิ่นสิขันห้องทางกลางนี่ แล้วก็ สั่งเหล็กตะปูเพิ่มอีกอย่างละสองโล เหล็กตะปูแปดซองเหล็กตะปูเว่ซองมาตอกฝา เมื่อวานนี่ก็ซื้อเพิ่มอีก สองโลบ่เหล็กตะปูเมื่อวานนี่ให้พี่น้องเอ้ยว่าลายใหญ่กันห้างเนาะเดี๋ยวสิพา พี่พาน้องไปเบิ่งนำกัน อ่าว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณไปทางแม่กับเอื้อยอ้ายที่ไว้วางใจมอบเวียกมอบงานให้เฮ็ดขอให้แม่และเอื้อยอ้ายให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเนาะที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ให้บุญค้ำนำสู่ให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปด้วยสาธุ อ่ะบัดนี้เข้าไปเบิ่งไปโซนน้ำกันเนาะขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี คือกันที่เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาและให้กำลังใจมาโดยตลอดฮอดทางเฮือนป้านาง ผู้มาแหละ โอ้โตผู้เด้อผู้สบายดีเด้อทั้งเทิงผู้ โอ้มื้อนี้อ้ายกกมาเนาะ <laughs> โอ้เข้ามาเข้ามา นี่มาเด้ยเด้ยมาแหละ อืมไวทันใจแท้นี่ โอ้ อ่ะถอยถอย โอ้มื้อนี้ลูกเขยบ่มาเลยพ่อเฒ่ามามื้อนี้ โอ้ พาเรานอนพี่เด้อมื้อนี้พ่อเฒ่านี่ <laughs> อืมพี่น้องเอ้ย อืมป้า โอ้โต อืม อ้าวพี่ทางนี้กะป้าเติมมาฮอดแต่เช้าเลย
เอาลงเลยใส่
เอาลงนี่แหละล่ะเอาลงละเพราะว่าเพิ่นสิเจาะแล้วมื้อนี้เอาลงนี่แหละ คือว่าอีกประมาณสองชั่วโมงว่าซั่นมาบ่ทันฮอดนั่นมาล่ะโอ้ทันใจเลย อืม นี่เพิ่นเอามาส่ง เพิ่นเอาขึ้นเทิงให้เลยบ่ฮับเลยบ่ เออไว้ลุ่มรถเพิ่นนะ หามลงนี่แหละไว้ห่มนี่
เป็นยังบ่แล้ว
<laughs> ยันว่ายันว่าจะใครเอาขึ้นให้เลย เออนี่แหละสอง เบิ่งบางขึ้นนั่นนั่นเบิ่งทาง สี่ มันก็เป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะมันจังพอไว้ผู้สานก็ได้ หก เอ๊ะ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด เก้า เก้าสอง เล็กตะปูล่ะ มาเลยแม่ผู้เจ้าของเฮือนไปรี่อยู่บ่ <laughs> ว่าสบายดีแล้วมาเด้อ โดย อ่ะพี่เล็กตะปู อืม ครบบ่ล่ะ อืมเล็กตะปูเป็นสี่โล ไปบินมัน เอาถอดเอาใบหนึ่งบ่
จ่ายเลยบ่
จ่ายเลย แผ่น แผ่นหนึ่งเจ็ดสิบห้าเพิ่นบัดนี้เพิ่นมาส่งได้ไล่เป็นแปดสิบรวมเบิดทุกอย่าง ทั้งเล็กตะปูตะแป้ง หนึ่งล้านเก้าแสน กีบจ่ายมาป้า
ป่าคือยิ้มแห้งๆอยู่เนาะ
เนอะ ยิ้มแง่งโอ้ยเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า เฮ็ดจังไดบาดบ่มีเงินจ่ายเพิ่น เอามาจับกล้องให้บาดคันบ่มีเงินจ่าย
โดย ได้แบบนี้
เออได้บ่อย่าไปจับคอมันมันสิดิ้นนะ
โดย โดย
จ่ายเงินให้กัน หนึ่งล้านเก้าแสน เห็นเฮาอยู่บ่ ว่าบ่เห็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนอ่ะล่ะ อ่าขอบใจเด้ออ่านับเบิ่ง นับเงินไวเนาะครบเนาะอ่าขอบใจขอบใจ
ใจขอบใจใจหลายเด้อ
<laughs> เด้อเอาเดินทางปลอดภัย เออมีแต่ผู้บ่าวมาส่งได้ป้าเอ้ย รีบทำลูกชายเฮา
ดำลูกชายเฮา
คอยไปคอยมาได้หล่ะเอ้ย อ่ะไปละป้าเจ้าป้าวันนี้ สิขึ้นเทิงได้บาทนี่โอ้ โอ
ขึ้นได้บ่ขึ้นเบิ่งดู
้ นะฮักฮักให้เพิ่นถอยกัน นะ โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้บาทนี่ อ่ะออกไปละ เออ คักคักคัก เฮ็ดตัวนี้ เรียบร้อยก็ขึ้นได้บ่ป้า ระวังได้ก็ขันไดงายลังนี่ ข้างแรกว่านี่ ข้างแรกว่าขึ้นนี่ ลองขึ้นไปอีกด้วยฮะ
บันไดกับบันไดเห็ดใส่เฉพาะทางนี้เนาะขายาวๆอ่ะ
โอ้ป้าแล้วจะขึ้นลองเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเอาเครื่องดื่มขึ้นไปให้เพิ่นกัน อืม มันนี่ซื้อปิ้งไก่มาแต่เซโนจักว่าสร้างเพิ่น ปิ้งไก่เอาไว้รุมนี่ก่อน เดี๋ยวเอานี่ขึ้นไป เบิ่งเบิ่งที่ขึ้นไปก่อนบัดนี้ อ๊บ
ขึ้นมาทางทางนี่เย็นๆเลย
ฮะ ขึ้นเทิงบุญแล้วเย็นซับ โอ้ ว้าวต้องเอาป้าป้า ฮับไปเนี่ย
สร้างสร้างไอ้เห็ดบันไดเฉพาะทางเลยนะคะ
อืม เนาะ อ่ามานี่ไอ้กกมามานี่ <laughs> เด้อน้ำเอ็มร้อยเด้อ
เด้อกินไม่แห้ง
เออมาเพื่อจนอันนี้พี่ ตั้งเรียบร้อยอันนี้เบิ่งเข้ามาพี่กัน
กลางคันเขาก็คันไปยังมันจะพ่วง
ฮะ
บ่คันไปยังกลางมันจะพ่วงอ่ะ
บ่ขันเป็นหยังสร้างอ่ะ
บ่คันกลางไปยัง
<laughs> บ่ขันแล้วว่าบ่คักแล้วนี่ห้องลูกนี่ห้องแม่เราอ่ะ อยากเป็นส่วนโตว่าป้า
แต่เขายังไม่สุดตัวของเขา
เออยันลูกอยากเป็นส่วนโตเราอ่ะ อ่าก็หากขึ้นมาว่าเป็นยังไงป้าเย็นบ่
เย็นว่ะ
เออ ผู้เด้อเอ็มร้อยอยู่ผู้เด้อ
โอ้
เออ
ขอบใจขอบใจ
อืม ป้าวันนี้มาเปลี่ยนลูกเคย
โอ้ย
จังว่าจังว่าหันกูลูกเคยปะจ๊ะ
หันขั้วอีก
เป็นงานกล้วย คือเก่าเนี่ยเนาะผู้หนึงนุ่มผู้หนึงเฒ่า
โอ้โห โอ้เราตัดเราเห็นเก่งในขนาดสารติบเข่ายังไม่ได้มือสองหน่วยผู้
ว่าเลยของหน่วยคิดเป็นเอาเด้อ
เฮ็ดได้เฮาเลยแล้วลุงติบเข่าเด้อ
แล้วว่า จะเลยว่าเช่านี่
เอา
เพิ่นอยากได้ชงด้วยเพิ่นว่าเอ้า
ซ้ำคานี่
ว่าสิเอามาให้เพิ่นด้วยอันหนึงยัดติดเขา มาไปกินเพิ่นว่า
บ่อันนั้นต่างหากอันนี้เฮาสิไว้ฝากอัน
จะเลยว่าว่าเอ้าเพิ่นอยากได้ชงด้วยหน่วยใหญ่เพิ่นว่าเอ้าบ่ได้แล้วฉันว่า
เอาให้แล้วนะต่างหากของเฮานี่เฮาสั่งไว้อันฝากอัน เอื้อยเฮาเพิ่นสิมาเล่นน้ำ
บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้จำ
ซับคานี่ได้อยู่
เออตำก็ได้นะ
นี่
ตำก็ได้งามอยู่ดอก
ทำเขาสารในตรงเนี้ย
เอาเรื่องให้ก็ได้
มันมีไหมมีตอกไหม
ฮะ
โอ้ยไม่โอ้ยอึดไม่ได้สร้างติบข้าว
เออ
เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปล่ะมีจังให้เพิ่นก็บ่ได้มาเดี๋ยวนี้ดอกจองไว้ซื่อ อืม โอ้ มาตั้งขึ้นแล้ววงกบเรา ชักอ่องต้องบาดนี้เนาะ
เออมาแล้วว่าเป็นร่วมพัดตัวได้นี่
หลาย แถมเล็กน้อยก็บ่มีมีเด็กน้อยยังว่ายันตก
บ่ต้องดอกมีพนักมันสิมีพนักอยู่เด้
อืม โอ้ ผู้ใช้เอ็มร้อยได้เบิ่ง
นักใส่แต่งาม
งามแล้วเนาะ
ที่ที่พ่อเพิ่นที่พ่อเพน
ฮะ
พ่อเฒ่าเพิ่น
อาปะให้สร้าง
เฮ็ด เมื่อห้องก็เท่านี้ก็ลุกไปถ่ายทอดหวยพุ่นเด้ย่างไปหันกุนๆทอดหวยพุ่น
ฮะพี่ พ่อมาถาม
เออพอทวดพออัน
โอ้
นั่นนั่น
ที่ว่าอันเป๊ะๆบ้าๆนะ
เออ
ลูกลูกชายมาแต่ไทยแหละบ่เมื่อครอบบ่
ลูกมาน่ะใช้ว่าแต่หึงเพิ่นว่าบ่เห็นมาจักเทื่อเพิ่นว่า
โอ้
คือบ่เห็นเพิ่นว่า มาไปเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้
<laughs>
เออ
เฉพาะเราจึงได้เดินมา
ก็
เออ
ผ่าน
พ่อจังว่าหันอยู่ดีๆว่ามาเฮ็ดเรา
เมื่อก็ห้องแม่เพิ่นโทรมาใส่ห้องก็เช้าเด็ด
อ่าใครไม่รู้
ก็บ่นั่นปานใดเด้เช้านี้ลุกไปถ่ายแต่เช้าพุ่น
อ๋อ เฮาเห็นแล้วขับรถไถเมื่อบ้านมื้อเช้านี่
ง่าย เพิ่นว่าเจ้ารถไถเมื่อเพิ่นว่า
เออเฮาว่าเอ้าเช้าแล้วบ่เช้าแล้วเพิ่นว่า โอ้ยชงชัยตัวบ่เฒ่าไปนะเฮาว่า
โยเมื่อไปถามที่ว่าบ่เมื่อจอบเพิ่น
แบบเฮามาฮอดแบบบ่มาหาเพิ่นเนาะเว้ากับผีบ่คือเว้ากับคนเด้
อืม
เอาสองบ่เห็นนะเนาะ
เว้ากับคนผัดเออมาแล้วบ่ว่า เว้าผีผัดเชื่ออยู่เด้เฮา
พระเจ้าเว้าอยู่นะมื้อนั้น ไปเชิญมื้อหนึงนั่นเอ้าว่ามาแล้วยังบ่เมื่อ
อืม
จอบมึงเมื่อเบิ่งเพิ่นว่า
อืม บ่ได้เมื่อครอบเนาะว่ามาให้เด้อพ่อเอ้ยเนาะ
อืม เมื่อวานนี้อ่ะนั่นว่าไปชังเลยว่า
อืม
กี่เพิ่นว่า
อุ้ยป้า
เมียเพิ่นว่าอ้าวรถล้มเพิ่นว่า
ปิ้งปิ้งไก่อยู่เขารถ ยันหมามากินถ่าสร้างได้ห่ะ
แม่นบ่
หอยไฟชูงเนี่ยเดี๋ยวสิออกไปซื้อตำมักทั่วยังอยู่นอกพุ่นแหละมากินกับ อ่าระวังได้ป้าเอ้ย
เออเขาได้ห้างครับ
เออ
แล้วมันได้สั่งเนาะ
<laughs> มันได้สร้าง โอ้ อืม เรียบร้อยบัดนี้ฟ้าก็มาเรียบร้อยเจ้าว่าสิแอมแล้วมื้อนี้บ่จักบ่
จังแล้ว มันนั่นเนาะ
เอามือแล้วแอมพาก็ได้
เพื่อ
ถือแล้ว
เพื่อสิจับขึ้นมันบ่ได้จับขึ้นรถติแทกอีกบ่
ได้
แล้วของเทิงหันแอมมันสิฮอด
<laughs> มันฮอดเด้
บัดสิแล้วลงไปแอม
นี่โชคชัยไปชิโน่กับป้าเหล่ได้หันดองๆอยู่ตลาดพู้ <laughs> อืมโอ้แน่นคักวันยังโอ้
โอ้ย
ฮอดบ่ติงบาดนี้
นี่แหละเดี๋ยวกินหอกนี่นั่นแหละ
อืมผู้เพิ่นตีอันนี้แล้วนี่ก็คันได้เฮ็ดไม้พนักใส่แล้วใครแน่บ่ตกใจปานใดอืมได้ใส่ไม้พนักโอ้ยเราฝากกระจาดอีกจักชั่วโมงครึ่งเด้อเราว่าสิไปส่งเรา <laughs>
อ๋อคือยังดูสนนั่นเลย
ได้ป้าได้เราบ่กินบ่น้ำวิตามินน่ะใส่ขวดนี่ได้สิกิน ใส่กระติกไงเด้อเอฟเอฟสองเป๊ปซี่
อันบันไดจะเอาเนาะ
หืม
อันแท่นบันไดไม่เอาดิน
เอาดินนี่แหละ
มันเรื่องงานตกหันซะ
<laughs> ว่าจับอยู่
ลืม ลืมงอยเฮ้ย
วันนี้เพิ่นสิเฮ็ดคันไดเลยว่ามื้อนี้
นี่นะ
เอาคำเอาดินก็ไว้
อืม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 
เดี๋ยวมันแข็งเนาะ
ห้ากว่าแต่ละลูกวานนี่แหละ
เต็ม
คักปานหยังบาดนี้ป้าตะ
เพลงทำไม
เดี๋ยวสิออกไปหาอั่นซื้อส้มตำตำบักหุ่งก่อนกินกับปิ้งไก่ที่ข้าวเช้าบ่ได้ล่ะว่า
ยัง
โอ้
ฮะ
บ่อยากกินข้าวชักมือจับ
กินกินพวกมันนะก็เช้ากันเลย
เออ
ย่องกับเจ๊ประเด็กมาติดกินก็ง่วงมึง
มาแต่เวียกผูไปผูกแขนเขาอยู่บ้านพีนพู้
แต่หน้ามันคิวจับจับจับเช้าเลยมานี่ประมาณสิบโมงผัดคือว่าอยากเขาอยาก
บ่ขี่ก่อนเป็นตัวขีดอันนี้บ่เฮ็ดแวกได้บ่นะเฮ็ดแบบโล่งแบบนี้นะก็ไล่ขึ้นโลด
เอาเห็นแบบนี้จะเป็นยัง
หืม
เห็นแบบนี้มันก็มีพนักจงแต่พนักมันเอา
มันบ่เฮ็ดกระบอกแบกไว้ซั่นนะ
ขึ้นมาหน้าหน้าข้างในนะอ๋อต่ออีกคนได้
อ่าจ้ะอยู่เทิงนี่เย็นเนาะอยู่ลุ่มฮ้อนฮ้อน
ว่าลมเย็นทำได้
อืม พอขึ้นมาลงเทิงรถลมเย็นช่วยช่วยอืมอืมอยู่เทิงพี่ก็คักได้
เก็บลงไปเลยน้ำไปยัง
อืมให้เก็บลงก็แล้วให้ป้าเราเก็บอยู่ตารางมันจังเป็น
เบียด เบียดเย็ดตีนนะ
อืม
เย็ดตีนแล้วนะ
เด้อเบิ่งเด้อบอกแล้วนี่เด้อยันป้าเรา
บอกผมอยู่ตารางเลย
อืมอ่าคักกะลีบัดนี้
มาเมื่อไร
อ่าไปเมื่อหากินข้าวเที่ยงแล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว
อื
แล้วเลย
มแล้วแหละยังไม่นิ้วเด้ไม่นิ้วท่านได้ใส่โอ้เพิ่นคนบ้านนี่เพิ่นเมื่อกินข้าวสบายเฮาบ้านไกลเพิ่น
มือเห็นหน้าลูกหลายมือเลย
<laughs> เว้นหน้าลูกหลายเว้ยติ
ก็เกินสองมือนะลูกหลาน
อ้าวก็โทรไปแล้วก็เปิดกล้องเลยลูกชาย
สี่มือห้ามือแล้วปะเนี่ย
ลูกชายบ่ได้จมหาพ่อเด้
เออ
จมอยู่เห็นบ่พ่อโชคชัยเบิ่งน้ำน้ำอันน้ำน้ำของแม่บุญเพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งได้พ่อพ่อโชคชัยไปเฮ็ดเวียกคนน่ะคืนนี้ก็ให้เพิ่นเบิ่งคลิปเด้
มื้อแลงคือเมื่อบุญเมื่ออัน
อ่า
ว่าจะให้ทำแล้วเมื่อบุญ
โอ้ยบ่แม่นเขาเมื่อบุญเลยบ่เฮาเห็นเขาขี่รถไถไอ้ลุง
เออ กันจะแหล่เมื่อเอารถไถเมื่อ
เออแม่นเมื่อว่า
เมื่อบุญเลย
สวนทางกันกับเฮาเด้โอ้ยพอพอให้เนี่ยไข่ฝากระจาดเนาะ
พออยู่หรอ
ใส่บ่พอรถ
เช้าบ่เช้าสองบ่
เช้าสอง
โอ้ยพอ
เพราะว่าทั้งข้างมันนี่ก็ข้างละสองแผ่นเนาะนี่ข้างละสองแผ่นข้าวตะกี้เด้แผ่นใหญ่เนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้เราแผ่นน้อยเดี๋ยวนี้เฮ้คักไว้
เอาตามหน่อย
อื มอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลงลุ่มก่อนบัดนี้อ่าจะลงมาตาล่างบัดนี้
ผู้ชายไปทางคุณเนี่ยคุณจะบุญอีหยังถูก
อ่า ทางไหนโอ้มันยังมันบ่เห็นแล้วลงหัวคุดผู้อ้า
คักดีอยู่เนี่ยมันเอา
อ่ามันยังอะนะ
มันเอางาไม้ขึ้นทั้งผ้าผู้
โอ้ใส่
ยองยองสิมาหาเฮาได้นี่เช็ดเช็ด
เออ
เออบ่มาเด้อลมหัวคุด
คุณน่ะ
เออ
อืมโอ้
ต้นไม้มันเอาขึ้นเป็นต้นเลยเลยฮะปอตัว
ปาดี
เพื่อนน้องเอ้ย ใหญ่ อันนี้แล้วแล้วใหญ่เส้นแล้วแล้ว อ่ะเพิ่นสิใส่อันวอกแวกทั้งหน้าแล้วก็ ผ้ากระจาดมาเพิ่นก็ นั่นเลย พี่อืมพี่น้องเอ้ยเนาะมาจังใดคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็ย้ายเส้นแล้ว พ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนสำบายดี